เล็กเลียบด่วนปลายสัปดาห์มาเลียบการเมืองเลาะขอบสนามล้วงลึกศึกเลือกตั้งฟังสีสันทันข่าวประเภทลึกแต่ไม่ลับจับประเด็นจับกระแสกันนะครับเรื่องแรกครับไปตามติดกรณีการยื่นชี้แจงกกต.เรียบร้อยโรงเรียนเพื่อไทยกันไปแล้วเมื่อต้นสัปดาห์ครับหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเขาบอกว่าไม่เพียงเรื่องนโยบายแจกเงิน 10,000 บาทเท่านั้นแต่ยังชี้แจงนโยบายเรื่องอื่นๆไปด้วยรวมทั้งสิ้น 169 นโยบายกันเลยทีเดียวถึงนาทีนี้นะครับพรรคเพื่อไทยก็คงผ่อนคลายได้นิดหน่อยเนื่องจากกระแสถล่มนโยบายแจก10,000 บาทเบาบางไปบ้างแล้วล่ะครับแต่เชื่อหรือไม่ว่าระเบิดลูกสำคัญที่พรรคเพื่อไทยยังปลดชนวนไม่ได้แม้ว่าระยะหลังคุณหนูอุ้งอิงจะพัฒนาการพูดเก่งขึ้นแค่ไหนก็ตามนั่นคือระเบิดเรื่องดีลลับจับมือกับพรรคพลังประชารัฐจัดตั้งรัฐบาลซึ่งเรื่องนี้พอจะอ่านทางกันออกนะครับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยโคตรจะลำบากใจไม่อาจจะเล่นบทผีไม่เผาเงาไม่เหยียบแบบพรรคก้าวไกลได้อันว่าพรรคก้าวไกลนั้นนะครับหัวหน้าพรรคเขาประกาศชัดว่าร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยนั้นเป็นไปได้แต่ต้องไม่มีพรรคสองปอร่วมด้วยกล่าวคือมีลุงต้องไม่มีเราดังนั้นครับพอเพื่อไทยพูดไม่ชัดในเรื่องนี้ยามนี้บรรดาติ่งส้มก็ทยอยปั่นแคมเปญด้อยค่าเพื่อไทยว่าเลือกเพื่อไทยได้ป้อมประโยคเดียววลีเดียวเสียวทั้ง400เขตปลายเดือนนี้นะคะสองลุงเขามีกำหนดจะล่องใต้เดินตามรอยกันไปครับลุงป้อมนั้นปราศัยใหญ่ที่นครศรีธรรมราชวันที่ 29 เมษายนนี้ส่วนลุงตู่เขาก็จัดคิวทับกันเลยครับ 29-30 เมษายนลุยหาเสียงจังหวัดตรังพัทลุงสงขลาและสตูลแววว่าคืนวันที่ 29 เมษายนนั้นจะปักหลักพักค้างแรมที่อำเภอหาดใหญ่ ทิ้งช่วงสักพักเลี้ยวกลับไปสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชสมรภูมิสำคัญของภาคใต้อีกครั้งทั้งนี้นะครับเล็กเลียบด่วนเคยวิเคราะห์เอาไว้แล้วว่าสัปดาห์ก่อนโน้นครับ3จังหวัดสมรภูมิภาคใต้คือสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและสงขลาชิงกัน 26 ที่นั่งหากรวมไทยสร้างชาติวาดหวัง 70 ที่นั่งนั้นลุงตู่จะขออยู่ต่อทำต่ออย่างน้อยจะต้องแบ่งครึ่งกับประชาธิปัตย์ใน3จังหวัดนี้ให้ได้ดังนั้นถูกแล้วล่ะครับชอบแล้วที่จะตะลุยไป3จังหวัดนี้ในช่วงโค้งสุดท้ายถ้าปักหลักพักค้างได้แบบหาดใหญ่บุกไปถึงลุ่มน้ำปากพนังทะเลสาบสงขลาก็จะตอบโจทย์ชัยชนะว่ากันว่าคำขวัญเลือกความสงบจบที่ลุงตู่อาจจะไม่ขลังที่สนามกรุงเทพมหานครอีกต่อไปแล้วแต่สำหรับภาคใต้ยังพอใช้ได้เพราะคนใต้ไม่เชื่อน้ำยาคนอื่นที่จะต่อกรกับระบอบทักษิณรู้หรือไม่ครับว่าเลือกตั้งปี 2562 คนที่คิดคำขวัญเลือกความสงบจบที่ลุงตู่ออกมาใช้ในสัปดาห์สุดท้าย ถึงขั้นทำให้พรรคประชาธิปัตย์สูญพันธุ์ในกรุงเทพมหานคร นั่นก็คือคุณบีพุทธิพงศ์ปุณกัน ซึ่งวันนี้เป็นแม่ทัพกทมให้กับพรรคภูมิใจไทย ไม่รู้ว่ารอบนี้คุณบีพุทธิพงศ์จะคิดคำขวัญอะไรให้พรรคภูมิใจไทย เพื่อตอกเสาเข็มในกทมให้ได้ เพราะสนามนี้หินมากๆนะครับสำหรับภูมิใจไทย แต่ก็อยากกระซิบให้คุณบีทราบว่าเร็วๆนี้พรรคใหญ่เขาทำโพลสำรวจผลปรากฏว่าพรรคภูมิใจไทยเข้าป้ายถึง2เขต แถวแถวคลองเตยกับสวนหลวงก็รีบไปปิดจ็อบกันให้ได้ก็แล้วกันนะครับ